คนที่จะเข้ามาเป็นความรักมาเยียวยาหัวใจของคุณ คนคนนั้นคือใครคะ ขอดูพลังงานของคุณ สั้นๆ สองดาบ คุณไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ คุณยังมีความสับสน มีความลังเล ว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ เหมือนคุณยังไม่พร้อมอ่ะ คนที่ มีพลังความรักที่ยังเยียวยาไม่จบเนาะ แต่คุณเชื่อเถอะนะคะ จะมีคนเข้ามา หัวข้อเราคือจะมีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ คนคนนั้นคือใครเนาะ สองดาบ เดี๋ยวคุณจะได้รับการแก้ไขค่ะ มาดูซิคนคนนั้นคือใครคะ คนคนนั้นคือใคร ที่จะมาเยียวยาหัวใจคุณ สี่ดาบ คนที่เคยเจอประสบการณ์ความรักแบบคุณมาก่อน คนที่เคยหัวใจเจ็บนะคะ เจ็บมากๆ แต่ตอนนี้เขาเยียวยาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ดาบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีความเข้าใจชีวิต รู้จักเวลา คนที่เขาสามารถเยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ คนที่ อยู่ในมุมของตัวเอง คนที่รู้จักเวลาว่า เวลานี้ ต้องทำยังไง เวลานี้ควรทำอะไรนะคะ และเขาก็อยู่ในความสงบ ถามว่าอยากมีความรักไหม มีก็ได้ ไม่มีก็ได้นะคะ คนคนนี้ เขามีความสุขด้วยตัวเอง Queen of Wands นะคะ คนที่มีพลังงานในตัวเองแบบเปี่ยมล้น พอเขาผ่านช่วงเวลาความทุกข์ความเศร้า ของชีวิตเขาแล้วอะค่ะ เขาเยียวยาตัวเองได้แล้ว เขามีพลังมากๆนะ ไพ่ไฟนะคะ ไพ่ไม้ นะคะ เป็นพลังไฟพลังฝัน เขาเติมเต็มตัวเองได้แล้วนะคะ ราชินีถือไม้เท้าเขาเสกสร้างชีวิต เสกสร้างอารมณ์ เสกสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาด้วยความสุขอะ คนคนนี้มีความสุขนะ แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตสูงนะคะ เข้าใจอารมณ์ผู้อื่น เข้าใจอารมณ์ตัวเอง ฉะนั้นเป็นคนที่ครบค่ะ เป็นคนที่สามารถเยียวยา คุณได้โดยแท้ เพราะเขาเยียวยาตัวเองได้มาก่อน แล้วก็เป็นพลังงานบวกๆ คนคนนี้นะคะ เอาจริงๆถามว่าอยากมีความรักไหม ในใจลึกๆก็ยังไม่อยากจะมีนะ เห็นไหม มันเป็นไพ่สี่ดาบไพ่ห้าเหรียญนะคะ เป็นคนที่เคยเจ็บปวดมาจริงๆ ในบางครั้งก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะ ยังมีความรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วต่อให้เขาร่าเริง ต่อให้เขาเหมือนเยียวยาตัวเองได้ ลึกๆเขาก็รู้สึกว่าเขายังขาดอยู่นะคะ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยคือความขาดแคลนความรัก จะเรียกว่าขาดแคลนความรักก็ไม่ได้นะ เขามีความรักตัวเองเต็มเปี่ยม แต่ว่า เขาก็ยังรู้สึกว่า ถึงแม้เขาจะรักตัวเองได้ ดูแลคนอื่นได้เนี่ย ให้คำแนะนำคนอื่นได้เป็นไฟให้กับคนอื่น แต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังอยากมีความรักอยู่นะคะ เขายังขาดคู่ค่ะ ขาดคู่ขาดคนที่จะมาทำให้หัวใจเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆ ถ้าได้อยู่กับคนคนนั้น ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณนี่แหละ เขาจะได้มาพบมาเจอคุณ ขอดูต่อ Page of Wands เห็นไหมถ้าเขาเจอคุณนะเขาจะเป็นเด็กนะคะเขามีมุมของความเป็นผู้ใหญ่นะในสังคมหรือคนอื่นมองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นคนสร้างความสุขเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้อื่นนะคะแต่จริงๆแล้วในหัวใจเขาอะค่ะมันเหมือนว่าเขาขาดช่วงวัยเด็กไปช่วงวัยเด็กช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นหรือช่วงที่เขา ใช้ชีวิตกับคนรักของเขาแล้วเขาต้องทำตามที่คนรักของเขาเป็นยังไม่ได้แสดงออกในตัวตนนะคะซึ่ง เขามีความเป็นตัวตนเนี่ยคือเหมือนกลับย้อนเข้าไปในช่วงเวลาที่เขาขาดหายไปเขารู้สึกแบบนั้น นะคะ คนคนนี้นะอยู่ในลัคนาราศี ของธาตุลมได้นะคะธาตุไฟได้ธาตุดินได้ มังกรพฤษภกันนะคะเมษสิงห์ธนู และ มิถุนตุลกุม คนคนนี้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้เลยเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆมีอะไรไม่ค่อยบอกไม่ค่อยกล่าวไม่ค่อยพูดกับคนอื่นหรอก นะคะขอไพ่หนึ่งใบ เรื่องของคนอื่นเขาดูแลได้แล้วเขาก็มีผู้คนเข้ามาพูดคุยหรือว่าให้ขอคำปรึกษาจากเขามากมายแต่ถ้าเรื่องของเขาอะเขาเป็นคนค่อนข้างเก็บนะคะ The World เป็นคนที่ครบรสจริงๆนะคะเป็นคนทางไกลนะเป็นคนที่คุณก็ฝันถึงนะลักษณะแบบนี้คุณต้อง ถ้าเจอเขาคุณจะชอบเขามากๆเพราะเขาคือลักษณะคนที่ ตรงใจของคุณเหลือเกินถ้าคุณพบเจอเขานะคะคุณจะชอบเขามากๆเพราะเขาเป็นคนที่ลักษณะตรงใจกับคุณเหลือเกินนะคะคุณอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณนึกคุณฝัน นะ The World คุณได้แน่ๆคุณได้พบเจอเขาแน่ๆเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะแต่ที่แน่ๆคือเป็นคนทางไกลเป็นคนที่ต้องเดินทางมาพบเจอกันในพลังงานใต้ไพ่10ถ้วยนะคะ คนที่พร้อมจะมาสร้างครอบครัวให้กับคุณนะคะ10ถ้วยโอ้โหพอเขาเข้ามาเขาเยียวยาเลยนะ10ถ้วยเนี่ยเป็นการเยียวยาหัวใจเป็นการเยียวยาความรู้สึกเต็มๆตรงตัวตรงข้อนะคะตรงหัวข้อที่ออมตั้งไว้นะคะ ใครจะมาเยียวยาหัวใจคุณโอ้โหชีวิตคุณจะได้จบจากความทุกข์ความเศร้าความอึดอัดใจนะคะเข้าสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะโอ้โหน้อมรับพลังงานไปเลยคนคนนี้แหละนะคะที่เข้ามาเยียวยาใจคุณแล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่คุณและเขาจะพัฒนากันยาวๆไปจนถึงขั้นแต่งงาน แล้วก็มีครอบครัวมีความสุขร่วมกันจนโอ้โหแก่เฒ่าจนตลอดชีวิตชั่วนิรันดร์นี้เลยนะคะขนลุกอะ <laughs> นะคะขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้เป็นของคุณเลยนะคะมีความสุขมากๆแค่เห็นหน้าไพ่นะแม่หมอยังรู้สึกแบบ มันเหมือนมีแรงกระแทกของ กลิ่นอายความรักพลังงานความรักกระแทกหัวใจ ขนลุกมากๆนะคะ เป็นคลิปที่ทรงพลังอีกคลิปหนึ่งนะคะ พลังงานความรักมาเต็มอบอวลด้วยความรัก แม่หมอออมขอส่งพลังงานความรักนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ทรงพลังมากจริงๆ โอ้ยกระดิ่งก็สั่นเป็นพยานเห็นไหมคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานความรักที่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบของคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในความรัก และมีความสุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ